สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการซีซอกแซกนะคะ รายการที่จะเป็นเพื่อนซีพาคุณผู้ฟังไปซอกแซกเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจกันค่ะ พบกับดิฉันนะคะดุริยางค์คมขำค่ะทุกวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live นะคะ คุณผู้ฟังสามารถที่จะรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live กันได้ค่ะอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายและเสนอแนะรายการกันได้นะคะ ในช่วงแรกของวันนี้กับซอกแซกพากินค่ะจะชวนคุณผู้ฟังไปรู้จักกับเรื่องราวของส้มตำกันค่ะ ส่วนช่วงที่2นะคะกับซอกแซกพาเที่ยวค่ะ พาคุณผู้ฟังไปแนะนำนะคะให้รู้จักกับเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 2567 ค่ะซึ่งเป็นพื้นที่รวมไอเดียภาคอีสานไทยสู่การต่อยอดเศรษฐกิจกันนะคะ คุณผู้ฟังคะเข้าสู่ช่วงแรกของวันนี้กับซอกแซกพากินค่ะทุกวันที่2มิถุนายนของทุกปีนะคะจะตรงกับวันส้มตำสากลหรือ International ส้มตำ Day ค่ะเป็นวันที่นานาชาติให้การยอมรับนะคะว่าส้มตำไทยนั้นอร่อยและยกย่องให้ส้มตำเป็นอาหารสากลค่ะ เนื่องจากว่าส้มตำเป็นสุดยอดอาหารโปรดของคนไทยนะคะมีรสชาติปานกลางค่ะประกอบไปด้วยเผ็ดเค็มหวานเปรี้ยวครบทุกรสค่ะเมื่อรับประทานคู่กับไก่ย่างข้าวเหนียวและผักสด แล้วก็ถือว่าเป็นมื้ออาหารที่มีคุณภาพดีถึงขั้นดีมากค่ะ ส้มตำมีต้นกำเนิดไม่ชัดเจนนะคะแต่คำว่าส้มตำนั้นเกิดจากคำสองคำที่นำมาผสมกันค่ะ ได้แก่คำว่าส้มนะคะซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นของภาคอีสานที่มีความหมายว่ารสชาติเปรี้ยวค่ะ และคำว่าตำนะคะนั่นก็คือการใช้อุปกรณ์เครื่องครัวชนิดหนึ่งนั่นก็คือสากนะคะโดยที่จะใช้สากโขลกลงไปเพื่อให้วัตถุดิบทั้งหมดเข้ากันค่ะ และเมื่อนำทั้งสองคำนี้มารวมกันนะคะก็จะหมายความว่าอาหารรสเปรี้ยวที่เกิดจากการโขลกหรือตำนั่นเองค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะ ส้มตำของคนอีสานนั้นก็มีความหมายกว้างๆค่ะ คนทางภาคอีสานเรียกส้มตำว่าตำบักหุ่งหรือตำหมากหุ่งหมากหุ่งก็คือมะละกอในภาษาอีสานนะคะแล้วเรียกตำแตงกวาว่าตำหมากแตงตำถั่วก็คือตำถั่วฝักยาววิธีทำก็ทำคล้ายๆกับส้มตำแต่ใส่ถั่วฝักยาวแทนมะละกอตำให้ละเอียดกว่าค่ะ ใส่ส้ม2อย่างก็คือมะนาวและมะขามเปียกนะคะ อาจจะใส่ปลาร้าบางคนก็ใส่มะกอก กินกับข้าวเหนียวปลาปิ้งและผักดองค่ะ ส่วนประกอบหรือวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการตำส้มตำนะคะ ก็จะมีมะละกอ พริก มะนาว มะเขือเทศ กระเทียม น้ำปลาดีนะคะ น้ำตาลปี๊บ ซึ่งหากมีเพียงแค่นี้ก็สามารถนำมาตำส้มตำได้อร่อยแล้วค่ะ ส่วนจะใส่ปลาร้าปูเค็ม ถั่วฝักยาว หรือโรยด้วยถั่วลิสงก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ จะเอาเปรี้ยวเผ็ดหวานแค่ไหนก็ปรุงรสกันได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่หากจะพูดถึงวัตถุดิบหลักๆ ที่มีการบันทึกกันไว้อย่างชัดเจนก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกัน นั่นก็คือมะละกอกับพริกค่ะ มะละกอนะคะ เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกากลางค่ะ ในยุคกรุงศรีอยุธยาตอนต้นก่อนสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ได้มีชาวสเปนและชาวโปรตุเกสค่ะ นำเอามะละกอเข้ามาปลูกในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านเรานะคะ ท่านทูตนิโคลาแชแวสและซีมงเดลาลูแบร์ค่ะ ราชทูตฝรั่งเศสในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ได้เขียนบันทึกไว้ว่า ได้รู้จักกับมะละกอซึ่งกลายเป็นพืชพื้นเมืองของสยาม แต่ในตอนนั้นฝรั่งเรียกว่าเมลอนหรือแตงไทยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในปีพุทธศักราช 2475 ถึง 2479 ค่ะ รัฐบาลไทยนะคะ ก็สนับสนุนคนไทยให้มีการเพาะปลูกมะละกอเพื่อเอายางส่งไปขายต่างประเทศค่ะ โดยนำไปผลิตเป็นหมากฝรั่งนะคะ มีการเพาะปลูกมะละกอเรียงรายไปตามถนนมิตรภาพ และเคยมีศูนย์คัดแยกพันธุ์มะละกออยู่ที่ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีด้วยค่ะ ส่วนประเทศเพื่อนบ้านอย่างศรีลังกาในสมัยนั้นนะคะ ก็มียอดการส่งออกยางมะละกอไปที่สหรัฐอเมริกามากกว่าปีละ 300,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ และยังมีวัตถุดิบอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกค่ะ โดยพริกที่ได้เข้ามาในประเทศไทยของเรานะคะ ก็เมื่อตอนที่ชาวฮอลันดาค่ะ ได้นำพริกเข้ามาปลูกในไทยนะคะ ซึ่งพริกนั้นเป็นวัตถุดิบหลักอีกอย่างที่ทำให้รสชาติของส้มตำมีความจัดจ้านเผ็ดร้อนค่ะ แต่หากจะเจาะลึกถึงความเป็นมาของส้มตำว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครเป็นคนนำมะละกอมาขูดเป็นเส้นๆ แล้วตำรวมกับเครื่องปรุงอื่น ก็เป็นเรื่องยากค่ะ เพราะไม่มีหลักฐานการบันทึกไว้นะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ตำราอาหารไทยที่เก่าแก่อย่างตำราอาหารแม่ครัวหัวป่า ของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ถูกตีพิมพ์ออกมาในปีพุทธศักราช 2451 แต่ในนั้นก็ไม่ได้มีการพูดถึงส้มตำไว้เลยค่ะ วรรณกรรมที่พูดถึงส้มตำก็คือตำรับสายเสาวภานะคะ ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเยาวภาพงษ์สนิทค่ะ ที่มีการกล่าวถึงข้าวมันส้มตำที่เสิร์ฟเป็นชุดๆ รสชาวังนุ่มนวลไม่จัดจ้าน แต่เป็นอาหารที่ทานกันในโอกาสพิเศษมากกว่าค่ะ ดังนั้นนะคะส้มตำจึงไม่ได้เป็นอาหารเก่าแก่โบราณอย่างที่หลายๆท่านเข้าใจ อาหารจานแซ่บนี้น่าจะมีอายุราวๆ60ต้นๆหลังสิ้นสุดสงครามครั้งที่2ก็มีการสร้างสนามมวยราชดำเนินขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช 2488 ซึ่งตอนนั้นชาวอีสานก็ได้มีการอพยพมาอยู่กรุงเทพกันมากขึ้น มีการปลูกสร้างบ้านเรือนหรืออาศัยกันอยู่แถวนั้นจนกลายเป็นแหล่งชุมชนของคนอีสานคนกรุงเทพสมัยนั้นไม่ได้หาอาหารรสแซ่บของชาวอีสานกันได้ง่ายๆซึ่งถ้าอยากจะทานก็ต้องเดินทาง ไปทานแถวๆสนามมวยราชดำเนินเท่านั้นค่ะนี่คือเรื่องราวของส้มตำนะคะต้อนรับวัน ส้มตำสากลในวันที่2มิถุนายนของทุกปีค่ะต้องขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะจาก mcot.net ค่ะ คุณผู้ฟังคะงานเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 2567 นะคะหรืออีสาน Creative Festival 2024 จัดโดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็จะชวนคุณผู้ฟังค่ะให้ไปเรียนรู้สืบสานและร่วมพัฒนาความเป็นอีสานผ่านงานศิลปะดนตรีนิทรรศการนะคะรวมไปถึงงานโชว์เคสเวิร์กช็อปงานคราฟต์นะคะ งานดีไซน์งานอาหารอีสานฟิวชั่นและกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะซึ่งจะเป็นการช่วยยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของประเทศนะคะ โดยที่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนนะคะได้จัดงานเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 2567 นี้ค่ะจะจัดขึ้นนะคะในช่วงปลายเดือนมิถุนายนค่ะนั่นก็คือวันที่ 29 มิถุนายนนะคะยาวไปจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 ในจังหวัดขอนแก่นค่ะ จัดขึ้นในย่านของกังสดาลนะคะย่านศรีจันทร์ โรงแรมแอดลิฟนะคะรวมไปถึง Colombo Creative Community ค่ะโดยในปีนี้นะคะเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 2567 ค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 นะคะภายใต้ธีม Sunday Power of อีสานค่ะโดยจะมีการนำเอาวัฒนธรรมภาคอีสานนะคะมาผสมต่อยอดเติบโตให้มากยิ่งขึ้นนะคะโดยที่จะเชิญชวนค่ะผู้ที่เข้าร่วมนะคะได้หาคำตอบในคุณค่าของความเป็นอีสานที่ทุกคนจะต้องสะออนนะคะผ่านงานศิลปะดนตรีนิทรรศการโชว์เคสเวิร์กช็อปงานคราฟต์ค่ะงานดีไซน์นะคะอาหารอีสานฟิวชั่นและกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะภายในงานนะคะมีการจัดกิจกรรมออกเป็น 5 รูปแบบมากกว่า 200 โปรแกรมกันด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานนิทรรศการนะคะ งาน showcase งานอีเวนต์ ดนตรีค่ะ รวมไปถึงงาน talk งานเวิร์กช็อปนะคะ งานทัวร์และโปรแกรมสุด create ด้วยค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงกันไปแล้วนะคะคำว่าอีสานก็คือหน้าด่านของการพัฒนาประเทศที่เชื่อมโยงผู้คน วัฒนธรรมค่ะ รวมไปถึงเมืองและเศรษฐกิจนะคะ เข้าด้วยกันค่ะ และด้วยความที่ภูมิภาคอีสานมีจังหวัดหลากหลายถึง 20 จังหวัดนะคะ มีจำนวนประชากรมากที่สุดในประเทศค่ะ ซึ่งก็คือ ในภาคอีสานนี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีเรื่องของอาหารค่ะ ที่อาหารอีสานปัจจุบันก็เป็นอาหารจานโปรดของใครๆหลายคนค่ะ มีชื่อเสียงไปไกลในระดับโลกด้วยนะคะ มีการการันตีจากมิชลินไกด์ค่ะ ในปี 2566 นะคะ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีการขยายไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยค่ะ โดยได้คัดเลือก 4 เมืองตัวแทนนะคะ อย่างนครราชสีมา อุบลราชธานี อุดรธานี และขอนแก่นค่ะ ไว้ในไกด์บุ๊กคู่มือนักชิมระดับโลกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ อีสานยังเป็นภูมิภาคที่โดดเด่นในเรื่องของดนตรีหมอลำค่ะ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ โดยเป็นต้นกำเนิดของวงดนตรีหมอลำชื่อดังที่สร้างมูลค่าให้กับอุตสาหกรรมบันเทิงของไทยหลายพันล้านบาทต่อปีค่ะ รวมถึงดนตรีหมอลำประยุกต์นะคะ อย่าง Paradise Bangkok หมอลำ International Band ค่ะ วงดนตรีสายเลือดอีสานที่มีโอกาสเดินสายขึ้นแสดงในเทศกาลดนตรี ระดับโลกมาแล้วด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ ตอกย้ำว่าอีสานมีดีที่รอให้ลูกหลานชาวอีสานนะคะ และเพื่อนๆค่ะ เพื่อนบ้านนะคะ ร่วมกันต่อยอดค่ะ แล้วก็ สร้างแรงกระเพื่อมให้อีสานกลายเป็นหมุดหมายในการไปเยือนของนักท่องเที่ยวนะคะ ในเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ในปีนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวทีที่จะทำให้ทุกคนนะคะ ได้เข้าไปแสดงความคิดสร้างสรรค์ค่ะนำสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมที่หลากหลายมาประยุกต์ ต่อยอดเป็นผลผลิตส่งออกนะคะ ให้กับคนภายนอกด้วยค่ะ และภายในงานนะคะ คุณผู้ฟังก็จะได้พบกับรูปแบบงานสร้างสรรค์ งานทดลอง สินค้าและบริการที่ยกระดับคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ใน 3 อุตสาหกรรมอัตลักษณ์ถิ่นอีสานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมบันเทิงนะคะ อุตสาหกรรมอาหาร และอุตสาหกรรมงานหัตถกรรมด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ จากธีมสะออนเดค่ะใน 3 มิติค่ะ ก็จะมีในเรื่องของสะออนของดีอีสานนะคะ ที่เป็นการตีแผ่ต้นทุนความพรั่งพร้อมของทรัพยากรความสร้างสรรค์ในภูมิภาคอีสานค่ะ ที่มาจากกลุ่มคนสร้างสรรค์ ธุรกิจสร้างสรรค์ แล้วก็ย่านสร้างสรรค์ในพื้นที่เทศกาลนะคะ ส่วนสะออนทดลองเรียนรู้ค่ะ ก็จะเป็นการเปิดพื้นที่ทดลองเพิ่มมูลค่าให้กับต้นทุนอีสานนะคะ หยิบเอกลักษณ์ความโดดเด่นในท้องถิ่นมาค้นหาแนวทางที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการนะคะ ส่วนสะออนสร้างสรรค์โอกาสค่ะก็จะเป็นการสร้างโอกาสและแรงกระเพื่อมให้เกิดการผนึกกำลังความร่วมมือนะคะเพื่อต่อยอดพร้อมเชื่อมโยงสู่ภาคธุรกิจค่ะรวมถึงการเปิดตลาดนะคะใหม่ๆให้เกิดขึ้นค่ะในกิจกรรมหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดแสดงผลงานและนิทรรศการนะคะการเสวนาเวิร์กช็อป อีเวนต์และโปรแกรมบันเทิงนะคะแล้วก็ตลาดสร้างสรรค์รวมไปถึงการพัฒนาย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดนะคะถ้าหากว่าสนใจค่ะไปเที่ยวกันได้นะคะในช่วง 29 มิถุนายนถึง 7 กรกฎาคม 2567 นะคะตั้งแต่ 11 โมงเช้าไปจนถึง 21 นาฬิกานะคะหรือว่า 3 ทุ่มค่ะในย่านกังสดาลนะคะ รวมไปถึงย่านศรีจันทร์ย่านของโรงแรมแอดลิฟค่ะและโคลัมโบครีเอทีฟคอมมูนิตี้นะคะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ต้องขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะจาก travelkapuk.com ค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้นะคะซีซอกแซกค่ะรายการที่จะเป็นเพื่อนซีพาคุณผู้ฟังไปซอกแซกเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ฟังสามารถที่จะกลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันได้ใหม่นะคะเป็นประจำค่ะทุกวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ คุณผู้ฟังสามารถที่จะรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live กันได้ค่ะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายและเสนอแนะรายการกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันดุริยางค์คมขำต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ